สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าอีกแล้ววันนี้มาทำคลิป random ให้เล่นสนุกสนุกกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิป random ของเราวันนี้คือ เส้นทางแห่งรักแท้ เส้นทางแห่งรักแท้ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ Ask for help จะบอกว่าวันนี้ทำคลิปนะคะ Pick a card แล้วก็ Random เนี่ย Ask for help ออกมาหลายรอบมากเลย Listen with your heart Embrace your emotion คนคนนี้นะคะจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณหรือรักต่างวัยได้นะคะ อืม เขาจะเป็นคนที่สามารถที่คุณจะขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะคะ แล้วก็ คุณจะรับรู้ด้วยหัวใจของคุณเองนั่นแหละนะนะคะ เมื่อคุณกับเขาเจอกัน คุณจะรู้เลยว่า ให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ อืม คือเขาจะทำให้คุณได้กลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นฟ้ามองว่าคุณและเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ต้องมีปัญหานะคะ มีช่วงเวลาที่ต้องมาถามตัวเองว่า คนคนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่า เรารักคนคนนี้ไหม อ่ะ มันจะมีคำถามอย่างนั้นนะคะ มีเรื่องที่คุณต้องมาฟังเสียงหัวใจตัวเองเนาะ Embrace your emotion เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้จักที่จะโอบกอดตัวเองนะคะ รู้จักที่จะพัฒนาอารมณ์ตัวเอง อ่า เป็นคนที่เติบโตขึ้นในวันข้างหน้า เป็นคนที่โตขึ้นน่ะนะคะ โตขึ้น ไม่ใช่คนที่งี่เง่า รักไม่เป็น เอาแต่ใจ หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ จะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี และเป็นคนที่โตขึ้นในวันข้างหน้านะคะ อืม โตแล้วแม่หมอตอนนี้น้ำหนักขึ้นแล้ว ไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงจิตวิญญาณที่เติบโต Express your love อ่า ไม่ใช่ romantic feeling เป็นความรักที่แสนหวาน โรแมนติก อืม คุณและเขานะคะ อยู่ด้วยกันโรแมนติกแสนหวานกันตลอดแหละนะคะ Free yourself Free yourself ขึ้นมา มีใครบล็อกกันหรือเปล่า Religious factor ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน ตอนแรกรักกันแสนหวานโรแมนติกมากเลยนะ นะคะ แล้วมีการบล็อกกันเกิดขึ้น มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้น หรือไม่ ถ้าไม่ได้ปิดกั้นกันก็มีช่วงที่มัน อ่า กั้นระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ มีช่องว่าง มีความปิด อะไรกำแพงระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ย religious factor แตกต่าง ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนนะคะ ต่างกันต่างอายุต่างมีความแตกต่างกัน เออ นะคะ keep an open mind forgiving and learning เนี่ย เห็นไหม ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กัน แล้วก็เปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คู่ของคุณน่ะแตกต่างจากคนที่คุณเคยคบมาอย่างแน่นอนนะคะ อืม คุณต้องเจออะไรที่มันแตกต่างเพื่ออะไร เพื่อให้คุณรู้จักที่จะ พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เติบโต และเรียนรู้ที่จะ อ่า เติบโตขึ้นในวันข้างหน้านะคะ อืม มันต้องแตกต่าง มันต้องได้เรียนรู้ มันต้องได้ฝึกฝน มันต้องได้ฉลาด ต้องมีสติ มีปัญญาอะไรอย่างนั้นนะนะคะ อืม ต้องมีประเด็นแน่นอนเลย นะ สำหรับ Random นี้นะคะ ถ้าใครรักดีอยู่แล้ว ก็ ไม่ต้องดูเนาะนะคะ อาจจะมีช่วงที่คุณต้องมาถามหัวใจตัวเองอะนะคะ หรือไม่เนี่ยมันมี forgiving and learning อะ ขอ energy ของคุณนะคะ energy ของคุณราชินีถือเหรียญนะคะ คนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเอง คนที่ไม่ใช่แค่ความรัก แต่ต้องมีความมั่นคงด้วยนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆ อีโก้เหมือนกันเนาะนะคะ ศักดิ์ศรีตัวเองเป็นใหญ่ เป็นคนที่หัวร้อนเหมือนกันนะ ถึงจะดูภายนอกดูสุขุม ดูนิ่ง แต่ข้างในของคุณคือเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ Tower โอ้โห แรงบูมมาแรง คือถ้าแบบ ถ้าอารมณ์ร้อนของคุณมานี่คือพังเลยนะ แต่เวลานิ่งคุณก็นิ่งแบบ ขรึมสุขุม นะคะ ดูไม่ออกอะค่ะนะคะ ดูไม่ออกเลย ช่างน่ารักแสนดี <laughs> เออ เวลาร้อนมานี่นะคะ เออ หนักเลยเนาะนะคะ อืม คุณเป็นคนที่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นและมีความพยายามเนี่ย คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จใน มีการงานการเงินที่มั่นคงได้นะคะ อืม โอเค ฟ้ามองว่านะ ถ้าตอนนี้คุณรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ แล้วเขานิ่งเงียบหายไป หรือตัวเขานั่นแหละที่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะ โกรธง่าย แต่คนคนนี้โกรธแบบ อืม หายเร็วไหมหรอ ฟ้ามองว่าคือก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะนะคะ เออ เพราะเขาค่อนข้างที่จะหนักแน่นแล้วก็ศักดิ์ศรีเป็นใหญ่อะ จะแบบกลับมาง้อเนี่ยนะคะ ต้องแบบ จน จนไฟ ไฟในทรวงเขามันมอดอะ เออ อะไรอย่างนั้นนะคะ ความโกรธ ความโมโหของเขามันดับลงไป อะไรอย่างนั้นแหละ นะ มันมีความมั่นคงอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ฟ้ามองว่า Random นี้คุณรู้จักกันแล้วนะคะ คุณรู้จักกันแล้ว และตอนนี้มันมี Tower เกิดขึ้นนะ เออ คุณยังหนักแน่นแล้วก็มั่นคงรอเขาอยู่ ส่วนเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน ขี้หึงขี้หวงนะคะ แต่ก็สืบส่องคุณอยู่เสมอนะคะ อืม มันจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ อ่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ก็ยังอยากที่จะไปต่ออยู่นะ ยังอยากให้เขากลับมาง้อกลับมารักกันนั่นแหละนะคะ นะ แม้ว่าจะดูไม่สนใจแต่ข้างในก็รออยู่นะคะ แข็งนอกอ่อนในนะนะคะ <laughs> ทำเป็น no สน no care ก็รักแหละ ดูดิสองถ้วยออกมานะคะ รักรักแหละนะคะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม อ่ะ นะคะ ราชาถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญ เป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่กันจริงๆ สองถ้วยขึ้นมาเนี่ย เป็นรักแท้นะคะ สิบเหรียญเนี่ย อืม มีความปรารถนา บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะ เห็นไหม เจ็ด เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย มันมีการนิ่งกันไป บล็อกกันไปเนี่ย คุณมองว่าเขาเป็นอีโก้ แต่ยังไงซะ มันก็ อื้อหือ เจ็บแค่ไหนก็ยังอยากที่จะรักอะนะคะ คุณดูสิ หนามกุหลาบนี่ข่วนไปทั้งตัวเลย เลือดซิบซิกอะ แต่ก็ยังไม่ปล่อยกันอะนะคะ คุณฟ้ามองว่าต่อให้เขานิ่งเงียบไปหรือบล็อกคุณ ใครไม่รู้บล็อกกันนะนะคะ ก็ยังรักอยู่ตรงนี้เสมอนะคะ ยังรักมากมายอยู่ตรงนี้เสมอแหละ ยังอยากที่จะไปต่อทางความรักนะคะ อืม ก็รอให้เขามาง้อแหละนะคะ อ่ะ มาดูความรู้สึกของเขาตอนนี้กัน เจ็ดดาบ เขาเหมือนคนที่ถูกแทงข้างหลังเหรอ?
เขารู้สึกว่า ถูกหักหลัง โกหก แอบซ่อนปิดบัง ทำอะไรลับหลัง เขาเสียใจ อืม หากมีสิ่ง อ่า ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขานะ ไม่รู้นะคะ แต่รู้แต่ว่าเขาเสียใจตอนเนี้ย เสียใจกับสิ่งที่มันล้มลงไปนะคะ เขาเหมือนคนที่พยายามตัดใจอะ เอาแล้ว ฟ้ามองว่าเป็นเขานะที่โกรธอะนะคะ นิ่งนะ นิ่ง Hermit นิ่งมาก แต่อะไร ส่อง ส่องหนักมากนะคะ เหมือนพยายามตัดใจแล้วแหละ แต่แบบ ส่องอยู่นั่นแหละนะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย นะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะ นะคะ คิดถึงเป็นกังวล อยากมาหา อยากมาหา อยากมาขอโทษเหรอ อยากมาทำอะไรทำไมมาอย่างเงี้ย ดูดิ The Sun นะคะ คือการเริ่มต้นใหม่ คุณเห็นไหม คือการกลับมามอบสิ่งดีๆ คือการเริ่มต้นใหม่ คือการเจิดจรัสอีกครั้งหนึ่ง ฟ้ามองว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ The Sun สำหรับนี้คือการกลับมา มอบสิ่งดีๆ คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาเป็นแสงสว่างให้กันและกันอีกครั้งหนึ่ง ฟ้ามองว่าถ้าเขาเป็นคนที่ทำผิดพลาดเขาก็เสียใจนะคะ อืม เขาก็เสียใจ เขาเหมือนคนที่เหมือนอยากที่จะยอมแพ้แล้ว นะคะ อยากที่จะ ปล่อย เอ่อ ปล่อย ยอมแพ้ แต่ว่า แพ้ไม่ได้นะคะ แพ้ไม่ได้ หาทางกลับมาอยู่ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ นะ ต้องไปดูค่ะว่าใครผิดนะคะ มันมีใครสักคนหนึ่งที่ผิด แล้วมีใครสักคนหนึ่งที่โกรธมากๆ อืม นะคะ โกรธมากๆอยู่ตรงนั้น ฟ้ามองว่าเขาโกรธ แล้วเขาอาจจะไปรับรู้อะไรมาว่าคุณทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า แล้วเขาเสียใจเนี่ย เขาเหมือนคนที่อยากตัดใจ แต่มันตัดไม่ได้ แล้วเขาอยากกลับมา ส่วนตัวคุณนั้น ฟ้ามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาหรือเปล่า เนี่ย มันมีคนเข้ามาจีบคุณน่ะนะคะ แล้วไอ้คนที่นิ่งไปเนี่ย คุณก็ยังรักอยู่ เขารู้หรือเปล่า เขารู้นะคะ เขารู้ แล้วเขาก็เสียใจ มาดู เส้นทางแห่งรักแท้ของคุณก่อนนะคะ อาจจะรู้ว่ามีคนเข้ามาจีบคุณแหละนะ ไม่รู้นะคะ สลับ energy นะนะคะ ฟ้าไม่รู้นะคะว่าฝ่ายไหนที่กระทำผิดนะคะ มันมีเรื่องที่คุณต้องมาฟังหัวใจตัวเองจริงๆอ่ะมาดูกันค่ะ แล้วเส้นทางความรักแท้ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ เส้นทางรักแท้ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เจ็ดถ้วยเนี่ย มันมีการมีตัวเลือกเกิดขึ้นน่ะ มีใครสักคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีตัวเลือกเกิดขึ้น Justice นะ มีการตัดสินใจ ทำในสิ่งที่คู่ควรถูกต้อง พิจารณาดีแล้ว <laughs> พิจารณาตัวเองแล้ว พิจารณาดีแล้วนะคะ สามเหรียญ คือการตกลง พูดคุย ตกลงใจแล้ว อ่ะ ดูก่อน สองเหรียญ คือการกลับมา การวนกลับมาของคนเก่าๆ อ่ะ ฟ้ามองว่านะ คนใหม่เข้ามาก็มีความรู้สึกว่าชอบแหละ แต่คนเก่าๆก็ตัดไม่ขาดนะคะ คนใหม่เข้ามาก็ดูดีนะคะ มามอบความรักความรู้สึกดีให้แหละ แต่ว่าคุณผูกพันกับคนเก่าๆ คนที่เงียบไป คนที่มีอีโก้มากกว่านะคะ หรือว่าเขาส่องคุณอยู่แล้วเขารับรู้อะไรหรือเปล่า หรือว่าเขาเคยทำผิดกับคุณแล้วเขาเสียใจ อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เขาคิดถึงมากๆนะคะ เขาอยากที่จะกลับมานะคะ อืม มีการพูดคุย มีการเคลียร์กันเกิดขึ้น มีการตกลงกันนะ นะคะ มีการแบบว่า เออ จะเอายังไง จะเลือกยังไง จะอะไรยังไง จะกลับมาหรืออะไรยังไงอ่ะ มันมีการตัดสินใจอยู่ตรงนั้นนะคะ King of Cups Magician ขึ้นมาเป็นใบที่สองแล้ว ก็ฟ้าบอกแล้วนะว่ามันจะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ The World Tower ใบที่สองแล้วอ่ะ โอเค ฟ้ามองว่าคนที่จบกันไปอ่ะจะกลับมานะคะนะอีเนี่ยนะคะ The World มันสิ้นสุดการรอคอยนะ อะไรที่จบลงไปนะคะ ฟ้ามองว่าเนี่ยดูดิเขาจะ take action นะ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณ เขาอยากมาหาอยากมาเจอมากๆ มีการ take action เกิดขึ้นนะคะ หรือไม่นะ มันจะมีสองคน คนเก่าก็ take action คนใหม่ก็เข้ามา มีเรื่องที่คุณต้องมาฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ ฟ้าว่าคุณมีคนที่คุณรักและก็รอเขาอยู่แล้ว คุณรอเขากลับมานะคะ เพราะฉะนั้นอีกคนที่จบกันไปนี่แหละ ฟ้ามองว่าเขาก็จะกลับมามอบความรักให้คุณหมดทั้งหัวใจเหมือนกันนะคะ ฟ้ามองว่าน่าจะเป็นเนี่ย The World ขึ้นมานะคะ ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน มีความแตกต่างจากคุณ มีความห่างกันออกไปใจจากคุณ อยู่ห่างไกลกันนะคะ เพราะมีการเดินทางมาเคลียร์กัน เดินทางมาหากัน มีทั้ง Knight of Cups Knight of Wands Knight of Swords ขึ้นมา เออ นะคะ มีการวางแผนที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ ต้องเคลียร์ตอนนี้นะคะ เคลียร์ให้เร็ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน อะไรที่มันมันต้องจบ มันก็ต้องจบเนาะนะคะ อะไรอย่างนั้นอะอะไรที่มันจบไปแล้วมันจะมีการแบบกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ฟ้ามองว่าอย่างนี้นะ แล้วเขาจะกลับมานะคะ มีการ take action อย่างแน่นอน อืม กลับมาพิสูจน์ตัวเอง กลับมาแบบมอบความรักให้หมดทั้งหัวใจเลยนะคะอ่ะมาดูสรุปความสัมพันธ์กันหน่อยนะคะ รักแท้ของคุณเนี่ยนะคะ สรุปความรักความสัมพันธ์กันหน่อยค่ะ เส้นทางแห่งรักแท้ แรนดอมนี้นะคะ เส้นทางแห่งรักแท้ Lover ใครสักคนอาจจะเป็นชาวธาตุดิน ธาตุลมนะคะ ธาตุไฟ วันพุธธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีกันนะคะ ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีมังกร เนี่ย มันต้องตัดสินใจเลือกอะ มันมีทางเลือก แล้วมันมีสองดาบเข้ามา แต่ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ฟ้ามองว่าคนเก่าๆนี่ คนใหม่กับคนเก่า อืม มีสองทางเลือก ไพ่ก็ยืนยันอย่างนี้ เพราะฉะนั้น นะคะ นี่มาแล้วราชาถือเหรียญ ไพ่ออกมาเหมือนเดิมเลยคนเก่า คนอีโก้นะคะ ราชาถือเหรียญคนนี้เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจตัวเองมากนะคะ เป็นคนที่คือเขาสร้างตัวตนตัวเองจนแบบประสบความสำเร็จหน้าที่การงานฐานะมั่นคงอะนะคะ นี่ แปดเหรียญ เอาอีกสักใบหนึ่ง อ่ะ ชาลีออต กลับมา ชาลีออตใบเดิมนะคะ คนคนนี้ใบเดิมเนี่ย คนที่อยากกลับมาก็กลับมา ฟ้ามองว่าคนเก่ากลับมานะคะ มันมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะ คุณจะมีตัวเลือกค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆ เอาจริงๆ <laughs> โอ้ย นะ อ่ะ ไปตามนั้นนะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกแหละ แล้วมันจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ คนเก่าๆของคุณก็จะกลับมา หึงหวงแหละนะ ขี้หึงขี้หวงนะ นั่งนิ่งอยู่ตั้งนานนะคะ อีโก้หนักกินอีโก้ตัวเองอยู่นั่นแหละ พอเขามีคนใหม่เข้ามานะ รู้ส่องฮะ ส่องคุณอยู่นั่นแหละ รู้ รู้ความเคลื่อนไหวของคุณทุกอย่างนะคะ คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงบอกแล้วนะคะ เออ เนี่ย กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เนี่ยนะ เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ อยู่ที่คุณแล้วฟ้ามองว่า มันจะมีการให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันใหม่ Free yourself ค่ะ ปลดปล่อยตัวเองเนาะนะคะ คู่แท้ของคุณต้องต่างจากคุณค่ะ ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดน ต่างอายุนะคะ อายุต่างกัน ต่างรักต่างวัย หรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ต่างการเลี้ยงดู ต่างศาสนา ต่างอะไรก็ตาม คู่แท้ของคุณจะต่างกัน อืม มีความแตกต่างกัน แต่คนใหม่ที่เข้ามาคุณจะรู้สึกว่าชอบเหมือนกันนะ ปิ๊งเหมือนกันนะ ถูกใจเหมือนกันนะ นะคะ แต่ฟ้ามองว่าคุณอยากเลือกคนเก่านะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันหนักมาทางคนเก่ามากกว่า มีความลังเลอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าน้ำหนักมันมาทางคนเก่ามากกว่านะคะ คนเก่านี่เป็นคนรักในอดีตชาติของคุณด้วยนะ อืม เป็นคนที่สามารถ support คุณได้ในอนาคตค่ะ เพราะเขาเป็น king ถือเหรียญ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงนะคะ ทหารตำรวจ วิศวกร อ่า เกี่ยวกับการบิน การติดต่อสื่อสารกับต่างชาติ หรือทำงานเกี่ยวกับต่างชาติ หรือก็เป็นต่างชาติไปเลยนะ นะคะ มีคำพูดวาทศิลป์ที่ดีมากๆ แต่ถ้าพูดแรงคือหนักไปเลยนะ นะคะ ถึงขั้นแตกหักได้เลยนะ อืม แต่เวลา แต่เขามีคำพูดที่ อ่า เขาเรียกอะไรโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ดีนะคะ คนค่อนข้างที่จะทำให้คนอื่นฟังเขาได้อะไรอย่างนี้นะนะคะ แต่เวลาอีโก้มาก็นิ่งไปเลย เงียบไปเลย หายไปเลยอะไรอย่างนั้นนะคะ เออ หลายบุคลิกค่ะ หลายบุคลิกนะ แต่เขาเป็นคน มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ไม่ชอบการโกหกหลอกลวงนะ เพราะถ้าถูกจับได้ว่าโกหกหรือทำอะไรลับหลังปิดซ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะโกรธแล้วก็ไม่ชอบมากๆ เกลียดมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถึงเขาจะดูแข็งนอก แต่เขาเป็นคนเซนซิทีฟมากๆ ในเรื่องความรักนะคะ อืม ก็จะประมาณนั้นเนาะนะคะ แรนดอมนี้นะคะ ก็ฟ้าก็ขอให้ทุกคนนะ สุขสมหวังในความรักนะคะ ในสิ่งที่คุณรอคอย มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ